แม่บ้านลาว คนที่ไว้เนื้อเชื่อใจ คนที่อยู่ด้วยกันมาเป็นเวลาแรมปี และก็วันดีคืนดีแอบขโมยเงินเจ้าของบ้านทีละเล็กทีละน้อย จนกระทั่งรวมแล้วเป็นเงินกว่านับล้านบาท แม่บ้านสาวลาวคนนี้มาทำงานอยู่กับนักร้องสาวคนดังและดารานักแสดงชื่อว่านาตาลีเดวิสนะคะ รับจ้างทำงานในบ้านของเธอ แล้วก็เป็นแม่บ้านทำงานให้กับเธอมาเป็นเวลาแรมปี รู้จักดีในทุกสิ่งทุกอย่างในบ้าน เพราะว่าเป็นแม่บ้านทำงานบ้านเนาะ แต่วันดีคืนดี นางไม่ทำแค่งานบ้านใช่ไหมคะ นางกลับขโมยเงินของเจ้าของบ้านที่เลี้ยงเธอมาเป็นเวลาแรมปี กินข้าวด้วยกันมา แล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจดูแลกันและกันมาตลอด คิดว่าเธอคงจะไม่ทำ แล้วรายได้ก็ให้เงินเดือนเป็นอย่างดี แต่วันดีคืนดีลักขโมยเงินเธอไป ดีค่ะ พบกับป้าเดือนอีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณทุกๆ FC เนาะที่มาเป็นกำลังใจให้กับช่อง Paduern Channel นะคะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะ แม่บ้านสาวลาวนะคะ อยู่กับนักร้องสาวนาตาลีเดวิดนะคะ เธอเป็นทั้งนักร้องนักแสดงเนาะนะคะ แล้วก็เป็นดาราสาวสวยด้วยนะคะ ทีนี้ได้ว่าจ้างแม่บ้านคนหนึ่งเป็นแม่บ้านหญิงชาวลาวมาอยู่กับเธอ มาทำงานอยู่กับเธอเป็นเวลาอยู่กันมาเป็นแรมปีนะคะ ก็ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจอยู่ด้วยกันกินข้าวด้วยกัน แต่ทีนี้อยู่มาไม่นานเข้า สาวลาวคนนี้พอเข้ามาทำงานอยู่ในบ้านของนาตาลีเดวิดแล้วนะคะ นางก็เริ่มออกอาการ เพราะว่าในบ้านนั้นเห็นเงินเยอะ เห็นของมีค่าเยอะ อดใจไม่ไหวค่ะ นับวันที่เธอจะต้องใจแตกขึ้นมาทุกที ทีนี้วันแรกก็ลักเงินไปทีละพัน เป็นพันยูโรนะคะ บางทีก็เป็นเงินยูโร บางทีก็เป็นเงินดอลลาร์ เอาไปทีละ 500 ทีละ 1,000 ยูโร 500 หรือ 1,000 ยูโรเนี่ยเป็นเงิน 2-3 หมื่นบาทเลยนะคะ หลังจากที่ได้เงินแล้วก็ส่งกลับบ้าน ในที่สุดหญิงชาวลาวคนนี้ก็โดนตำรวจจับนะคะ ป้าเดือนมีคลิปมาให้ดู ไปดูคลิปกันก่อนนะคะ
จากนายจ้างชาวไทย นางสาวนาตาลีเดวิด นายจ้างผู้เสียหาย ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวสุดอุกอาจ เมื่อแม่บ้านชาวลาวที่เธอจ้างมาทำงาน ได้ทำการลักทรัพย์เป็นจำนวนเงินรวมกว่า 120,000 บาท 120,000 บาทถ้วน โดยเป็นเงินสกุลต่างประเทศ ทั้งดอลลาร์และยูโร ซึ่งผู้ก่อเหตุได้โอนเงินทั้งหมดกลับไปยังประเทศลาวแล้ว ตามข้อมูลที่นางสาวนาตาลีได้แจ้งไว้ แม่บ้านรายนี้เริ่มเข้ามาทำงานตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2564 และเริ่มทำการลักทรัพย์ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 โดยใช้วิธีทยอยขโมยทีละเล็กละน้อยมาแล้วกว่า 10 ครั้ง การลักทรัพย์ครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมา ก่อนที่แม่บ้านคนดังกล่าวจะทำงานเป็นวันสุดท้ายในวันที่ 15 กรกฎาคม 2565 เหตุการณ์นี้สร้างความตกใจและเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่จ้างแรงงานต่างชาติให้เพิ่มความระมัดระวังในการดูแลทรัพย์สิน
เลยนะคะเนี่ย หญิงชาวลาวคนนี้นะคะ ชื่อว่าเพ็ญนภานะคะ ชื่อเล่นว่าแนนนะคะ มาอยู่ด้วยกันมาทำงานที่บ้านของ คุณนาตาลีเดวิดเนี่ยนะคะ เป็นเวลา1 ปีนะคะ แล้วทีเนี้ยหญิงชาวลาวคนเนี้ยมาทำงานเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเสาร์อาทิตย์คงจะไม่มาเนาะนะคะ แล้วทีเนี้ยจากความที่อยู่ด้วยกันมานานก็ไว้เนื้อเชื่อใจกันไม่คิดว่าเธอจะทำอย่างนี้ แต่ความไว้เนื้อเชื่อใจนี่แหละทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจมากที่สุด เพราะคนที่เราไว้ใจ ถามว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นครั้งแรกใช่ไหมไม่ค่ะ เพราะเคยเห็นเรื่องราวแบบนี้ลูกจ้างชาวลาวเนี่ยยกเขาเจ้านายคนไทยเนี่ยมาหลายหนแล้วนะคะ มาหลายหนแล้ว เพราะอะไรเพราะว่าจากที่ตัวเองไม่เคยมีไม่เคยได้ พอมาอยู่บ้านเขาเห็นของเขาเยอะ เห็นของเขาเกลื่อนหูเกลื่อนตาใจแตกทนไม่ไหว เลยจำเป็นต้อง ทำตามใจตัวเองลักขโมยเงินไปทีละเล็กทีละน้อย จนกระทั่งเป็นเงินล้านกว่าบาทเลยเนาะนะคะ นี่แหละเขาว่าทุบหม้อข้าวตัวเองชัดๆทำตัวเองแท้ๆอยู่ดีกินดีไม่ว่าดี อยากจะไปอยู่ในที่ที่คับแคบแล้วก็ไปอยู่ในคุกที่เจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็ระแคะระคายก็เลยไปแจ้งตำรวจตำรวจก็มาสอบสวนแล้วก็สอบถาม หญิงชาวลาวคนนี้ก็รับสารภาพนะ ว่าเธอเป็นคนเอาเงินไปจริง แล้วเงินก็ใช้จ่ายไปหมดแล้ว ทุกครั้งที่ลักขโมยเงินเอาไปเนี่ยก็เอาไปฝากแฟนไว้นะคะ แฟนแล้วก็ส่งไปประเทศลาว เอาไปทำอะไรที่ประเทศลาวไปปลูกบ้านไปซื้อรถอยู่ที่ประเทศลาวฉ่ำๆไปเลยนะคะ ทีเนี้ยตำรวจจับได้ เธอก็เข้าคุกฉ่ำๆไปเหมือนกันแหละ ทุบหม้อข้าวตัวเองไม่รู้จักบุญคุณ นี่แหละเขาว่าเวลาเรารับลูกจ้างเข้ามาทำงานเนี่ยนะคะเพื่อนๆจ๋าเราก็นึกว่าเขาจะทำงานให้เราอย่างซื่อสัตย์สุจริตเนาะเราเป็นนายจ้างเราให้ความรักให้ความเอ็นดูกับเขา เพราะว่าเห็นมาจากประเทศที่ยากจน แต่ความที่เราเอ็นดูเขาเอ็นเราก็ขาด ดูแลเขาอย่างดี ให้ความเป็นอยู่เขาอย่างดี ให้ทุกอย่างเหมือนกับที่คนอื่นเขาได้ที่เธอมาทำงานอยู่เนี่ยไม่ใช่มีรายได้น้อยๆนะคะ วันหนึ่งอ่ะให้ ค่าทำงานวันละ600 บาทนะคะ วันละ600 บาทเนี่ยรายได้ดีมากๆเลยนะ วันละ600 บาทไม่พอใจเหรอ เห็นเงินเจ้านายเยอะ เห็นเงินเจ้านายวางอยู่นะคะ ทีเนี้ยในลิ้นชักหรือว่ารู้ว่าเจ้านายซุกซ่อนเงินไว้ที่ไหน นางก็เลยมาขโมยเอาไปทีละเล็กทีละน้อย จนกลายเป็นนิสัยติดเป็นนิสัยตัวส่วนตัวลักเอาไปทุกวัน บางเดือนก็หนหนึ่งบางเดือนก็สองหนลักเอาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเจ้านายมารู้ทีหลังว่า เอ๊ะ เงินหายไปได้ยังไง เงินอยู่ตรงนี้ไม่มีแล้วทีเนี้ยก็เลยได้ระแคะระคายเอามาสอบสวนนางถึงได้ยอมรับว่ารับเอาเงินไปแล้วเงินนั้นน่ะก็ใช้จ่ายหมดไปแล้ว เพื่อนๆจ๋าอย่าทำเป็นตัวอย่างนะคะ หญิงชาวลาวคนนี้นะคะ มีรายได้เยอะนาง ได้ละทำงานวันละ 600 บาทเนี่ย มีใครเขาบ้าง คนไทยลังก็รู้สึกว่ามันได้น้อยเกินไปหรือเปล่า ถ้าลักขโมยเอา มันก็ได้เยอะ แต่ชีวิตคุณอนาคตของคุณจบอยู่ตรงนั้นเองนะคะ คุณต้องติดคุก แล้วก็โดนตำรวจจับ เพราะว่าคุณไม่มีเงินใช้คืนเขา เงินนั้นที่ลักเอาไปขโมยเอาไปนั้นใช้หมดแล้ว เธอส่งกลับไปบ้านที่ประเทศลาว เอาไปสร้างบ้านอยู่ประเทศลาว เอาไปซื้อรถ เอาไปใช้ให้ญาติพี่น้องที่ประเทศลาว ใช้กันอย่างฉ่ำๆเลย แล้วเป็นยังไงล่ะ จากนั้นมาเธอเองก็ต้องเดินเข้าคุกไปโดยที่ไม่มีเงินมาใช้คืน แล้วเงินตั้งล้านกว่าบาทนะคะ เงินล้านกว่าบาท ลองคิดดูสิว่า เธอต้องติดคุกนานเท่าไหร่ ที่ถึงจะใช้เงินนั้นล้านกว่าบาท เธอต้องติดคุกนานเท่าไหร่กว่าจะใช้หนี้เงินล้านกว่าบาทนั้นหมดให้กับเขานะคะ นี่แหละเขาว่าอยู่ดีไม่ว่าดี แทนที่จะเอาอนาคตที่สดใส เงินที่ทำงานได้วันหนึ่งก็ได้ตั้งหลายร้อยบาท เดือนหนึ่งได้หลายหมื่นบาทนะคะ เป็นหมื่น 20,000 บาท แล้วทำไมไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมี ทำไมไม่พอใจกับสิ่งรายได้ที่เราได้ กลับมองเห็นว่าลักขโมยเป็นสิ่งที่ได้เงินเยอะที่สุด จริงอยู่คุณได้เยอะในวันนี้ แต่วันหน้าแล้ววันที่ตัน วันที่จนมุมก็มาถึง เธอต้องเดินเข้าคุกไป พร้อมกับที่ว่าเงินไม่มีคืนให้เขา อยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนและอยากจะบอกว่า แรงงานทั้งหลายที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะคะ อย่าเห็นเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่สนุกหรือว่าเห็นเป็นรายได้อันยิ่งใหญ่แล้วก็มากมายมหาศาล วันหนึ่งเธอก็มาจนมุมแบบนี้ไง เห็นไหมล่ะ แล้วอนาคตของเธอก็ต้องดับสิ้นลง เป็นยังไง อายเขาไหม ทำให้ชาวลาวต่างๆ ที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ย ได้รับความอับอายกันไปเป็นอย่างมากเลย ตอนนี้ข่าวของหญิงสาวลาวคนนี้ที่ลักขโมยเงินของเจ้านายคนนี้เนี่ย ข่าวลือกระฉ่อนไปทั้งวงการของคนลาวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย แล้วเป็นยังไง ทำให้คนลาวหลายๆ คนได้รับความอับอาย และคนลาวหลายๆ คนที่มาทำงานเป็นแม่บ้าน ทำให้หมดความไว้เนื้อเชื่อใจจากเจ้านายที่ตัวเองทำอยู่ เจ้านายหลายๆ คนก็ต้องระแวงละ เกิดความระแวงให้กับแม่บ้านลาวหรือว่าแม่บ้านต่างด้าวที่มาทำงานในประเทศไทย ทำให้เขาหมดความสิ้นศรัทธา ทำให้เขาหมดความไว้เนื้อเชื่อใจ จากนี้ไปก็จะหางานกันยากขึ้น กว่าจะได้งานกันแต่ละอย่าง กว่าเดือนดีอย่างนี้มันหายากนัก แต่พอได้แล้วมีแล้วไม่รู้จักเก็บรักษา กรรมก็ตามกลับมาเร็วอย่างนี้นี่แหละ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ